สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิเคราะห์และเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวนะคะ ในเรื่องของการออกตัวของนักกรีฑาค่ะ ซึ่งคลิปข้างต้นนะคะ จะเป็นการออกตัววิ่งของดิฉันและคลิปวิดีโอต้นแบบค่ะ องศาหรือมุมในการเคลื่อนไหวท่าแรกนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าท่าเตรียมมุมเริ่มต้นของดิฉันมีความใกล้เคียงกับคลิปต้นแบบ ซึ่งข้อแตกต่างของคลิปต้นแบบนะคะ จะมีการโน้มตัวไปทางด้านหน้ามากกว่า เพื่อช่วยในการผ่อนแรงนะคะ และจะสามารถพาตัวเราไปทางด้านหน้าได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเริ่มมีการเคลื่อนไหวจะสังเกตเห็นได้ว่า คลิปต้นฉบับมีการเคลื่อนไหวของมุมข้อต่อหัวเข่าที่มากกว่า และมุมของข้อต่อข้อศอกน้อยกว่าคลิปของดิฉัน ดังนั้นสิ่งที่ควรแก้ไข ดิฉันต้องมีการโน้มตัวและยืดขาให้มากขึ้น ส่วนมุมของข้อศอกจะต้องสัมพันธ์กับขา ศีรษะและหลังต้องขนานกับพื้น การโน้มตัวมากน้อยกี่องศานั้นขึ้นอยู่กับความเร็วขณะนั้นๆ หากยังวิ่งช้าอยู่ องศาของการโน้มตัวจะยังไม่เยอะ แต่ถ้าหากวิ่งเร็วขึ้น องศาของการโน้มตัวจะมากตามความเร็วที่เพิ่มขึ้น จังหวะต่อไปความแตกต่างของคลิปต้นฉบับและคลิปของดิฉันคือ มุมในการเหยียดขาซ้ายและแขนขวาของคลิปต้นฉบับจะมีความใกล้เคียงกับ 180 องศา และมุมเข่าขวาและศอกซ้ายทำมุมน้อย ซึ่งจะต้องมีความสัมพันธ์กันในการเคลื่อนไหวของแขนและขา ดังนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไขคือ ต้องมีการเหยียดขาซ้ายและแขนขวาให้ทำมุมใกล้เคียงกับ 180 องศามากที่สุด และมุมของข้อศอกข้างซ้ายจะต้องหุบแขนเพื่อให้เกิดมุมน้อยลง ถัดไปเป็นจังหวะที่เท้าข้างขวาสัมผัสกับพื้นแบบเต็มเท้า มุมในการเคลื่อนไหวของดิฉัน ลำตัวมีการตั้งตรง แต่คลิปต้นฉบับยังมีการโน้มลำตัว มุมของข้อศอก เข่าทั้งสองข้างของดิฉันทำมุมน้อยกว่าคลิปต้นฉบับ ดังนั้นสิ่งที่ควรแก้ไขคือ โน้มลำตัวให้มากขึ้น แกว่งแขนขวาไปทางด้านหลังมากขึ้น และลดเท้าซ้ายให้ไม่ยกสูงมากเกินไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งแรงให้เกิดการออกตัวได้ดีขึ้น จังหวะที่จะเริ่มก้าวที่ 2 จากคลิปต้นฉบับยังคงมีการโน้มลำตัว และมุมของเข่าซ้าย ศอกซ้าย จะมีการทำมุมมากกว่าคลิปของดิฉัน ดังนั้นสิ่งที่ควรปรับปรุงแก้ไขคือ โน้มลำตัวลง แกว่งแขนซ้ายให้ทำมุมมากขึ้น และลดขาซ้ายให้ไม่ยกสูงมากเกินไป เนื่องจากการตั้งลำตัวตรงและการยกขาสูง จะทำให้ความเร็วในการออกตัวลดลง